พริสพริสซี่ อยู่พริส
อืม
พริสพริสอ๋ออยู่นี่เหรอพริส
อืม อะไรพูดตะโกนโหวกเวก
อ่า
นี่ค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้เดี๋ยวหัวใจก็หยุดเต้นหมดหรอก
แหมเดี๋ยวนี้นี่เป็นหมอไปอีกคนแล้วเหรอนี่ นี่พริสผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วย เรื่องสำคัญนะสำคัญมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะพริส พริสว่าผมควรจะทำยังไงดีอะ ผมรู้ว่าคุณดาเขาชอบผมมาก แล้วเขาก็น่าสงสารด้วย ลองถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ผมจะรีบพาผู้ใหญ่ไปสู่ขอเลยแต่ตอนนี้
คุณนนท์รักสุแล้ว
ใช่ รักจริงๆด้วยนะพริส สุนะเขาไม่เหมือนผู้หญิงอื่นที่ผมเคยเจอเลยนะพริส แต่ถึงยังไงเขาก็สู้พริสไม่ได้หรอก พริสเนี่ยเป็นคนที่พิเศษที่สุดอยู่แล้วล่ะ
อืม เฮ้ย ไม่ต้องมาทำชมข้าพเจ้าหรอก
โธ่เอ้ยจริงๆเอ้าไม่ได้หลอกด้วยพริส ช่วยหน่อยนะนะ
อืม แล้วจะช่วยยังไงดีนะ อืม
นั่นน่ะสิ คิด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 ยังไงมันก็คิดไม่ออกอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
ก็ทำไมต้องมารักคนอย่างนายอานนท์ด้วยนะไม่เห็นจะมีอะไรดีสักนิดนึงเลย
เฮ้ย ไม่จริงมั้ง ยังไงยังไงนะ คุณนนท์ก็ยังดีกว่าคนเลวๆตั้งเยอะแน่
อืมขอบคุณนะ หรือว่าคุณวนิดาเขาจะแกล้งพูดเล่นเพื่อกันท่าคุณโกศล
เฮ้ย ไม่มั้ง ถ้าเขาคิดจะล้อเล่นนะ ก็ อ้างชื่อคนอื่นก็ได้นี่ อืม
ถ้างั้นรักแท้ของนายอานนท์ก็มีอุปสรรคอีกแล้วสิ
เฮ้ย ไม่หรอกนะคุณนนท์ นี่ ดูอย่าง Prissana กับท่านชายสิ Prissana แกล้งจนท่านชายหนีเข้าป่าไปเรายังได้แต่งงานกันเลย เฮ้ย นี่ Prissana คิดออกแล้ว เราก็ต้องแนะนำใครให้วนิดาสิ เขาจะได้ลืมคุณนนท์ไง เอ๊ะ แล้วใครอ่ะ อืม
คุณโกศล
เฮ้ย ไม่ได้นะ คุณโกศลเขาชอบซีรีแล้ว อืม ไม่ได้
ว้า เราจะไปหาใครกันล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ อืม